ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับขั้นเทพมีเกมยอดฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกันบริการไวสะดวกปลอดภัยคุ้มค่าต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ให้เลือกมากมายพร้อม skin rare อีกเพียบการันตีผู้ติดตามเพจถึง สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นคีร่าแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาเล่นเซตใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเซตที่แรงที่สุดของคีร่านะครับผมเนื่องจากที่คลิปก่อนผมเล่นเซตถึกๆของคีร่าไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเซตแบบแรงๆบ้างนะครับผมแต่ก็จะแลกมาด้วยความบางนะครับผมก็อาจจะเข้าจังหวะแรกไม่ได้นะครับเน้นเข้าจังหวะสองนะ late game เพราะว่าตัวเราค่อนข้างจะบางนะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับฟาร์มตาม timing ไปนะเริ่มที่ buff ฟ้านะครับผมเล่นคีร่าก็จะเริ่มที่ buff ฟ้าตลอดเลยนะครับแล้วก็จะไปจบที่ buff แดงเนาะ combo คีร่าก็ไม่มีอะไรเยอะครับก็ง่ายๆเลย skill basic ก็ skill หนึ่งก่อนแล้วก็ skill สองตีตีตีสามทีแล้วก็กด skill หนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วน full combo ก็กด ulti แล้วก็ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่งย้ำนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้คือ combo basic นะครับ หรือว่าจะสองหนึ่งก็ได้นะครับ skill สองก่อนแล้วก็ skill หนึ่งเพื่อเพิ่มระยะเนาะถ้าแบบว่า skill หนึ่งโดดไม่ถึงนะครับโอ้เกมนี้ roam เขาเป็นอาญานะครับถ้าเจอ roam ที่เป็นอาญาเนี่ยเรามาเล่นเลน carry ได้เลยนะเพราะว่า carry เขาเป็นอายาด้วยนะครับ ยังไง carry เขาก็อยู่คนเดียวนะครับอาญาไม่ค่อยอยู่กับ carry เท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถได้ได้ป้อมได้เลย โอ้ยตัวนี้เล่นได้ครับ อายาโอ้ยรอดยากครับ ตัวนี้น่าจะหนียากนะครับโอ้โหหนีได้อยู่ไหมผม max ได้ครับ skill ผมรีนะ โอเค ผมน่าจะรอดด้วย ฮายาฆ่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามี passive อมตะแต่เอาให้ passive เด้งก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอมตะเด้งแล้วครับ อายาเขา low มากเลยนะครับแล้วก็ mage เขาตายอยู่นะตอนนี้เราน่าจะเปิดมังกรได้นะครับ แต่เป็นไปได้สูงที่ offlane กับป่าเขาจะมานะถ้า offlane ป่าเขามาเราสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่า roam เรารีนะ mage เราก็มายังไม่ถึงนะครับ รอ skill นะครับ โอ้โห มาเยอะงี้ไม่ไหวนะครับต้องออกนะต้องปล่อยให้เขานะครับตัวเขาต้นเกมโหดนะเป็นอ้อยกับฉลามนะครับถ้าเราสู้ต้นเกมไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปสู้นะครับตัวนี้มาแตะ wave กลางนะครับ โอเค mage จะขึ้นมานะแล้วก็เอาแค่สองตัวนะครับ กลับไปฟาร์ม timing เหมือนเดิมนะครับ เกมนี้น่าจะเอา dark ยากนะถ้าผมแบบฟาร์ม blue เสร็จอะ เพราะว่าอ้อยเขาน่าจะขึ้นไปฟาร์ม red แล้วก็ฉลามขึ้นไปรับบนนะครับ โอ้โดนป่วนด้วยทีมเขาก็ขึ้นมาโซน dark กันหมดแล้วนะครับอย่างนี้เราเอายากนะครับแล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะเราไม่ต้องเอานะครับเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะ อันนี้ทีมเขาเล่นดีนะครับได้ object ตรงข้ามแล้วก็มาโซนเล่นอีก object หนึ่งนะเพื่อไม่ให้ทีมตรงข้ามได้ object นะครับ อันนี้ควรจำนะลองไปเล่นดูนะครับ เอ้ยเพื่อนเล่นแล้วนะครับโรเลออนหลุดเดียวนะตัวนี้ฆ่ายากอยู่นะเพราะว่าเขามีอาญาเนาะ กด ulti ครับ โอเคเรากด skill หนึ่งเหยียบนะเหยียบให้โดนนะครับแล้วก็ skill สองโอ้โหเขา flicker นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับเขา flicker ก็แวนแวนแวนโอเคแวนได้อีกไม่มีไฟแล้วนะครับถ้าไม่มีไฟแล้วแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เมื่อกี้เราคุ้มอยู่นะเราได้ฮายาแล้วก็ได้ flicker โรเลออนมานะ อ้อยจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วครับเมื่อกี้อ้อยเขาอยู่แถวๆนี้นะ เขาต้องเข้าเลสแน่นอนเพราะว่าเลสผมเกิด เขามีอาญาด้วยมันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เขานะครับ
ป้อมเลน
skill ulti ของคีร่ามันมีความโกงของมันอยู่นะครับตอนที่หลอด ulti ก็จะหมดนะเราสามารถ combo ได้สองชุดนะครับตอนที่หลอด ulti คีร่าก็จะหมดเนี่ยเราสามารถใช้ skill หนึ่ง skill สองให้หมดได้เลยนะครับเพราะว่า ulti หมดมันก็จะรีมาใหม่นะครับเราสามารถเอาไว้ combo สองชุด หรือว่าเอาไว้หนีได้นะครับหรือว่าเอาไว้ตามได้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ตัวนี้น่าจะรอเหยียบได้ครับแต่ผมไม่มี ulti ละ ไม่น่าถึงนะครับตรงนี้โอ้ยกบ flicker ไปแล้วครับผมไม่มี skill แล้วด้วย น่าจะไม่ไหวนะเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยน่าจะมา ต้องรับกลางนะครับกลางชนนะเพื่อแต่เพื่อนจะเล่นนะครับ เราดูเราดู โอเคแดดไปแล้วครับ อย่างนี้ไหวครับ
ศัตรู
แวนเรามาด้วย
แล้ว
แข่งนะ
ครีปกำลัง
น่าจะได้อยู่นะ
ออกไป
โอเคไฮยาไม่มี passive นะ โอเคครับผมได้อยู่โรเลออนเขาเล่นเยอะนะครับ เขามีอาญานะเขาเลยเล่นเยอะ ยังไม่ได้ object เลยนะครับเกมนี้เดี๋ยวไปเก็บ object ก่อน เราอ้อยโดดโอเคโอ้โดดไปเหลี่ยมแล้วนะเฮ้ยเขียวได้โอ้ยเจ็บมากครับแต่ทันนะ ทีมเขาตายสองนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บ buff ฟ้าก่อนแล้วก็ไปเอา Dark Slayer นะครับเพราะว่าจะดูดเลือดจาก buff ฟ้าด้วยนะเล่นคีร่าไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่ามันมีเวทแวมไพร์ดูดเลือดในตัวเนาะอารมณ์เหมือนเล่นนาคอส rune ดูดเลือดเลยนะครับสามารถฟาร์ม creep เก็บเลือดได้นะ โอเคเลือดเราพร้อมแล้วแล้วก็เปิดมังกรได้เลยนะครับกด ulti ได้เลยนะเราไม่จำเป็นต้องการ ulti นะครับเพราะว่า ulti กับ cooldown ค่อนข้างจะไวเนาะ ยิงมี buff ฟ้าด้วยก็ cooldown ไวไปอีกนะผมไม่มีผนิตนะตรงนี้ แต่น่าจะได้อยู่นะทีมเขาไม่อยู่แถวนี้นะครับโอเคได้เสร็จก็มารับกลางนะเพราะว่า mage เราอยู่ล่างนะครับ เล่นป่าก็พยายามดู minimap บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ โอ้ยเลนล่างปิดได้ครับ ulti ผมจะมาอีกสามวิ เขาน่าจะจ่ายหมดแล้วนะครับเราดักตรงนี้ครับอ้อยน่าจะมาตี creep แถวนี้เพื่อดูดเลือด อ่ามาจริงด้วยครับ ไม่รู้ ulti ไปยังนะโอเคครับ เล่นต่อได้ครับ skill ผมรี เจ็บมาก โอเคเลีย chain damage ให้นะเมื่อกี้ผมแปะ mark skill หนึ่งไว้ด้วยนะ skill สองคีร่านี่ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับสามารถหลบ skill ได้ค่อนข้างจะนานนะ เอาไว้แบบใช้หนีได้เอาไว้หลบ skill ได้นะครับเราเหยียบหนึ่งไปแล้วก็กด skill สองหลบไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อที่ให้เพื่อนต่อ damage ให้นะทีมเขาตายสองอย่างนี้เรารีบเปิด object เลยครับแต่ว่าตอนนี้มันติด curse นะแล้วก็จะตี object ช้าหน่อยนะครับ
กลางของเรา
แต่ก็น่าจะทันนะครับเพราะว่าอ้อยกับ mage เขาเพิ่งเกิดนะ โอเคครับได้ object เสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับอย่าละทิ้งการฟาร์มนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การเงินของเราเนี่ยตกนะ เดี๋ยวผมฟาร์มเลสก็จะไปฟาร์ม blue ต่อแล้วก็ขึ้นไปเล่นบนนะครับเพราะว่า timing รอบนี้ผมจบบนนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นป่าก็พยายามดู map ไว้ดีๆนะครับ อ่ะอ้อยเขาอยู่กับเรียวมะนะครับโผล่ล่างสองนะครับอ้อยอยู่กับอาญาแสดงว่าข้างบนมีแค่ตัวเดียวครับ อยู่กลางสองล่างสองนะ ข้างบนเราสามารถถมได้เลยนะ ไล่นะครับไม่ให้เขากันป้อมนะโอเคเอาให้เจ็บก็พอแล้วนะครับแล้วก็ได้ป้อมฟรีนะ โอเคอันนี้คือข้อดีของการดู map นะครับเมื่อกี้เขาโผล่กลางสองล่างสองนะ ตอนนี้อ้อยกับอาญาอยู่กับลิเลียนะครับฉลามอยู่เลนล่างนะโรเดออนเขาติดเลนกลางนะครับฮายาเปรีอย่างนี้ได้บนฟรีด้วยนะ ชิวๆนะครับ อ้อยเขาน่าจะขึ้นมาแล้วนะผมคิดว่า น่าจะมาปิดข้างหลังนะผมหาก่อนนี่ไงเจอละคัดให้เพื่อนนะครับ โอ้โหเขาโหนไปนู่นละ โอ้โหแวนผมมาอยู่นู่นได้ไงวะโอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ต้องถอยนะครับแวนผมตายนะ อ้อยมาด้วยนะครับอย่างนี้เล่นไม่ไหวละทำ wave ก่อน wave ตรงกลางจะชนนะครับเราสามารถหาดักพุ่มใกล้ได้นะรอตัวมารับ wave นะครับ ถ้าเหยียบถึงก็น่าจะตายนะ โอเคเหยียบถึงครับโอเคได้ครับได้ป้อมด้วยไหมเอ่ย ได้เนี่ยรอฮายาเข้าระยะนะเดี๋ยวผมจะ skill สองเข้าไป ปึ๊บโอเคถึงคืออย่างนี้หลอดยากครับผมโอเคถอยเลยนะครับผมหมดละเห็นไหมครับว่า skill สองเนี่ยเราสามารถใช้ต่อระยะได้นะครับถ้าเราเหยียบ skill หนึ่งไม่ถึงนะหาดูเลือด creep แถวนี้ครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะเรือม้าทำล่างมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเล่นล่างต่อได้เพราะว่าฮายาเขาตุยนะเฮ้ยเฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย โอ้โหหมดแล้วนะครับเอา ulti ไปละโอเคหมดอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ เอาได้เนี่ยเอาได้มี passive ไหมไม่มีก็เรียบร้อยครับ รอ skill รีผมเหยียบได้อีกชุดหนึ่ง ฮึบ ปึ๊บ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 โอเคแต่ผมร่วงนะครับแต่เพื่อนเก็บฉลามได้ไหมเก็บไปได้นะครับผมโอเคอย่างนี้คุ้มนะครับหนึ่งแลกสามแลกสี่แล้วผมอะ ตายแค่คนเดียวนะอย่างนี้คุ้มนะ เผลอๆไหลจบได้เลยปะเนี่ยน่าจะได้ป้อมล่างนะครับแล้วก็น่าจะได้ป้อมกลางด้วย ฮายาเขาน่าจะกันไม่ไหวนะตัวมันกัน creep ยากนะครับฮายา
Your team has destroyed a tower.
สวยครับได้ป้อมกลางไวมาแล้วโหนสอง stack มายังไง ulti ไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อโอเคอย่างนี้อายาของแถมครับเรียบร้อย โอ้โหกบ double kill <laughs> กบแรงจัดเฮ้ย creep บนโคตรเยอะเลยครับคุณดู อย่างนี้เดี๋ยวผมไปรับ creep บนก่อนนะเพราะว่า creep บนเยอะนะครับแล้วค่อยกลับมา ฟาร์ม buff ฟ้านะครับ เพราะว่า buff ฟ้านี่จะเอาตอนไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่า creep นี่ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะตายป้อมหมดเลยนะครับ creep กองเมื่อกี้นะเราก็จะไม่ได้เงินนะเนี่ยเราไปเอา creep แล้วก็มาตี buff ฟ้าต่อแล้วก็จะรวยๆเฮงๆเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนเรากดดันหน้าป้อมเลยนะครับอย่างนี้เราเปิดตาให้เพื่อนเลยนะจริงๆถ้า map มืดเนี่ยหรือว่าเกมตามหรือเกมเท่ากันเนี่ยเราควรจะทำ wave บนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ wave บนชนนะแต่อันนี้คือเกมเรานำนะครับเราก็เปิด dark ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปทำ wave บนนะเพราะว่าถ้าเราทำ wave บนก่อนเปิด dark เนี่ยทีมเขาก็จะมาติด wave บนเนาะเขาก็จะต้องรับ wave บนนะครับแล้วก็จะโผล่ใน map นะ แล้วก็จะเห็น vision เขานะครับแล้วก็สามารถเปิด dark ได้เลยนะ แต่นี้เกมเรานำนะครับเราก็สามารถเปิด dark ก่อนได้ ตัวนี้ปิดได้ครับเพื่อนเราโดนแล้ว น่าจะจ่าย skill ไปเยอะอยู่นะครับ
Been defeated.
รอดูนะฮายาลงแล้วนะครับ โอเค skill รีครับ เอาต่อได้ โอเคครับผมเหลือแค่ฮายานะตอนนี้ wave กลางเข้านะครับแต่ว่าฉลามเกิดนะผมน่าจะล่อซื้อ skill ได้นะครับเพราะว่าลิเลียตามผมมาอยู่ เว้ยหมดแล้วครับหลบครับ เข้ากำแพงนะเขาตีเราไม่ได้นะโอเคเห็นไหมครับว่า skill สองเนี่ยมันหลบได้ค่อนข้างจะนานนะครับเราสามารถซื้อ skill หรือว่าหลอกล่อให้เพื่อนได้นะ ulti คีร่าก็สามารถหลบมุดกำแพงได้นะครับถ้าเป็นตัวตีใกล้ๆเขาไม่สามารถตีเราถึงนะครับเขาตายสีก็บนฟรีครับสามทางนะเผลอๆจบได้เลยวะเนี่ยโอ๊ยไม่ได้นะครับทีมเขาเกิดหมดละเลือดผม low ด้วย รอก่อนนะแวนเรายังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้เราได้สามทางอยู่นะครับเราสามารถค่อยๆเล่นได้นะเพราะว่าเขาจะติด wave นะครับ แล้วยิ่งแบบว่ายิ่ง late game มันก็จะยิ่งเคลียร์ creep ยากนะครับเพราะว่า creep ค่อนข้างจะถึกเนาะ late game เขาก็จะติด wave นะเราก็จะขึงตรง dark ได้นะตรง God Slayer นะครับ เพื่อนเปิดมังกรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นมงกุฎต่อเลยนะ เจาะเวทไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเกมค่อนข้างจะนำเยอะนะ เก็บสอง buff ครับผม ถ้าได้เปรียบก็แนะนำให้เก็บสอง buff นะครับยังไงทีมเขาก็ไม่กล้ามาโซน buff อยู่แล้วนะยิงเสียสามทางด้วยนะครับโอกาสเสีย fight สูงมากทีมนู้น น่าจะรวมจบได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปทำกลางนะเพื่อนเราอยู่ล่างกันหมดเลยนะครับ อ้อยกับอาญาอยู่บนนะโอ้ยอย่างนี้เราเล่นได้นะครับเพราะว่าทีมเขามีแค่สามคนนะเปิดไฟได้ครับ เลออนตาย โอเค เห็นไหมครับถ้าคนเขาน้อยกว่าอย่างนี้เราเปิดไฟใส่ได้เลยนะถ้าอ้อยอาญาไม่มาเขาแพ้ได้เลยเนี่ย มาไม่เอ่ย อุ้ยมาตัดคลิปนะจะมาตัดคลิปนะครับแต่คลิปตัวใหญ่นะน้องตัดคลิปนานอยู่นะ ยังไงไล่ไปก็พอแล้วนะครับอาจจะมาตัดละเราไล่นะฮึบ ขู่ขู่ไว้นะไม่ให้เขากล้าเข้ามานะ เฮ้ยฉลามเปิดวิกแล้ว เฮ้ยไหวครับอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวโอ้ยหายาล้ำหายาล้ำโอ้โห ผมล่วงนะครับล่วงคนเดียวด้วยเรียบร้อยครับ จี จี ครับอย่างนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นคีร่าแบบละเอียดแล้วก็แนวทางการเดินเกมล่าสุดนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ